ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เพจจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เติมเกม LOL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดเลยในรูปแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass รวมถึงเกมอื่นในเครือ Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ coin คืนและเป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะทั้งนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่านเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เรื่อยๆเลย รวมถึงเติมตลอดเวลาได้ผ่าน เว็บ index game dot in dot th มีทีมงานพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะให้บริการมามากกว่า สิบ ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ และพิเศษมากเลยสำหรับคนที่ติดตามช่อง HeimerGinger นะคะ คุณสามารถใช้โค้ดไปตรงที่กรอกโค้ดแล้วก็กรอกคำว่า HeimerGinger สาม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามีกรอกโค้ดไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะได้กรอกไปสะดวกสะดวกเนาะ แล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการลด สิบ บาทไปเลยทุกๆแพ็คนะคะสำหรับหนึ่ง ไอ ดี ค่ะ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะ เขาจะได้มาจ้างเราต่อนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับช่อง HeimerGinger อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สกิน Porcelain หรือว่าสกินลายกระเบื้องเคลือบก็ได้เข้ามาแล้วค่ะ โดยที่ลายสกินนี้จะมีตัวดังภาพต่อไปนี้นะคะ จะมีตัวของซิก ลิซันดา จิน คินเรด แล้วก็เป็นตัวออเรนโซและตัวของ Prestige Lissandra นะคะ โดยที่จินกับซิกเนี่ยจะเป็น Exclusive ของ Wild Rift โดยเฉพาะเลย โดยที่เราจะมาทำการเหมาเซตสกินนี้กันเลยนะคะ รวมถึงพลาดไม่ได้สำหรับเราเลยก็คือการไปสุ่มของ Lissandra นั่นเองค่ะทีนี้เราจะบอกทุกคนก่อนว่าเราอะได้มีการซื้อ หนึ่งพัน กุญแจมาจากตู้ของ Welcome to the Meowcat Event นะคะ โดยที่เราก็ไปสุ่มกันนอกรอบเนาะ แต่เราก็มีใช้นิดนึงเพื่อสุ่มสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะคะ โดยกุญแจที่เราเหลืออยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ เก้าร้อย กุญแจนั่นเองค่ะ สกินทั้งเซตจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า Y Core นะคะ แต่เดี๋ยวเราว่าเราจะไปสุ่มกันก่อนดีกว่าเพื่อความตื่นเต้นเล่นเผื่อว่า หนึ่งพัน Orange Gemstone มันจะแตกบ้างนะคะ เราเห็นคนบางคนอะสุ่มแค่ครั้งเดียวก็แตกเลย แต่เราก็สุ่มมาเป็นหมื่นหมื่นคีย์แล้วก็ไม่ได้สักทีนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันก่อนดีกว่า และในส่วนของ bundle เนี่ยเราจะสามารถไปซื้อกันทีหลังได้นะคะ โดยส่วนประกอบของมันก็จะมีสกินเนาะ กรอบสกิน ท่า pose ของแต่ละตัว รวมถึงตัวของ Home Guard Trail และ emote ของซิกนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจาก ห้าสิบ กุญแจก่อน ปึ๊บ โอเค เฮ้ย หรือว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราอาจจะออก หนึ่งพัน ก็ได้ เพราะว่ามีซิกที่เราได้สกินนี้มานาน เนิ่นนานแล้วออกมา <laughs> ไม่เกี่ยวเลย นี่คือการปลอบใจตัวเองล้วนๆ ได้ ห้าสิบหก ก็เลิศอยู่นะคะ อันที่จริงอะสกินลิซันดาที่เป็นแบบ แปดร้อย gemstone ที่ลดอยู่ในหนึ่งอาทิตย์แรกตอนนี้ใช้ หนึ่งพัน ดอกก็ไหวแล้วนะคะ แต่เราใช้ เก้าร้อย ดอกไปก่อนเผื่อว่าดวงมันจะดี ย้ำว่าแค่เฉพาะสกินนะ ไม่นับพวกแบบของตกแต่งอย่างเช่นท่า pose หรือว่าตัวของกรอบนะคะ เกลือทั้งคู่เลย รอบแรกดีอยู่รอบเดียวที่เหลือก็เกลือทั้งคู่เลย สี่สิบสี่ fine กดต่อเนื่องเรื่อยๆไปเลยนะคะ เก้าร้อย ดอก หกสิบ ได้อยู่ เราจะซื้ออีกร้อยดอกไหมก็มาดูกัน สี่สิบสี่ คือก็ค่อนข้างจะปลงแล้วนะ ช่วงนี้เห็นคนในกลุ่ม LoL Wild Rift คือแตกพันกันรัวๆบางคนแตกพันหนึ่งสองรอบ ส่วนเราพันหนึ่งยังไม่เคยแตกเลยสักรอบ เอาใจช่วยไปด้วยกันนะคะ ห้าสิบหก ไหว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  เออ ห้าสิบหก อยู่ดี ไปต่อกันเรื่อยๆเลยนะคะ สี่สิบแปด อุ๊ย หกสิบแปด เลิศมาก ถือว่าออกเยอะสุดเท่าที่เคยสุ่มมาแหละ ห้าสิบสอง ใกล้หมดแล้วหรือยังอะ แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วนะ เก้าร้อยมันก็แป๊บเดียวเองนะคะ ก็สุ่มเพลินๆ ยังได้หกร้อยกว่าๆอยู่เลย ไหนดูซิ ออกเท่าไหร่ สี่สิบสี่ ไล่อยู่ สี่สิบแปด ทำไมมันเกลือขนาดนี้เนี่ย ชีวิตของฉัน สุ่มมากี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยจะออกเลย ห้าสิบหก เห็นว่า patch หน้า Crystal Rose จะ comeback นะคะ เราคิดว่าจะได้สุ่มกันรัวๆอีกรอบนู้น หกสิบ เฮ้ย เรามีสิทธิ์จะได้ของเยอะกว่านี้ไหม สี่สิบสี่ เอ้ย สี่สิบ ตอนนี้เราก็ได้มา เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด Orange Gemstone นะคะ แต่ทั้งหมดที่เราต้องใช้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone นะ เดี๋ยวเรามาซื้อกันอีก หนึ่งร้อย กุญแจนะคะ ปึ๊บ มันน่าจะพอดีแหละ หนึ่งพันสามสิบสอง นะ เฮ้ย เลยทองทอง โอเค ไม่มีทอง <laughs> คิดไปเอง ห้าสิบหก เฮ้ย แต่รอบเนี้ยมันออกทองให้เราแค่รอบเดียวเองปะ คือไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ หนึ่งพัน เลยหรอ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Orange Gemstone ครบแล้วนะคะ เอาได้สุ่มมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะ สุ่มแกล้งๆ โอเค ยังสีฟ้าเหมือนเดิม แถมเกลือสุดด้วยคุณนะ โอเคค่ะ เราก็จะมาทำการแลกของ Lissandra กันเลยนะคะ แลกตัวที่ skin ก่อน ตัวมามาก จริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่าความเห็นส่วนตัวนะ ตัวของ Prestige กับ <laughs> ตัวของ skin ปกติเนี่ย มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ตัวของ Prestige ยังดูโลนๆมากกว่า ได้ยังบอกไม่ถูก อันนี้ท่าโพสที่หนึ่ง ท่าโพสที่สอง อุ๊ย มีเต้นระบำด้วย อุ๊ย <laughs> คือเหมือนจะดูสวยแต่มันดูมีมจังเลยสำหรับเรา <laughs> แลกเกราะต่อนะคะ เอาล่ะ ต่อไปก็ไปทำการซื้อเซต skin เซตใหญ่เลย นี่ เริ่มจากที่จินตัวแรก จินเราว่าเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะ เอฟเฟกต์ก็ดูดีจากที่ดูในช่อง Skin Spotlight นะคะ แต่เล่นจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราอาจจะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะอันนี้ Lissandra แอนิเมชันการเปิดตัวไม่ค่อยมีเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่เปลี่ยนที่เอฟเฟกต์แล้วก็ท่า pose นะ คินเดรด คินเดรดน่ารัก ก็น่าจะเป็นป่าที่โค้ชลืมไปเลยตอนเนี้ย คือเราไม่เห็นคินเดรดใน rank มานานมาก ซิกก็น่ารัก เราว่า sprite ของซิกสวยนะ เราชอบ sprite ของซิกเป็นพิเศษ นี่ท่า pose เอโซ ซิก เอ้ยท่า pose ที่สอง อ๋อ เอโซเป็น Legendary นี่หว่าลืม ของ Lissandra ท่า pose ปกติก็คือปกติมากเลยอะ เอโซเนี่ยเป็นตัวที่เรารู้สึกเสียดายมากเลย เพราะเราเล่นนางไม่เป็นนะคะ แต่ skin นางเรามีเยอะมาก นี่ drop มาช่ำๆ เอโซจะเป็นตัวเดียวที่มีท่า pose สองอันนะคะ ถ้าไม่นับ Lissandra Prestige ที่เหลือก็จะเป็นอยู่อันเดียวเพราะเป็น epic เนาะ นี่ skin จินมีสิบอันเหรอ นี่นะคะ Lissandra ก็ skin ครบ นี่ก็ skin ครบ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปรับของรางวัลที่จะได้จากกิจกรรมนี้กันนะคะ ก็คือ ในส่วนของป้ายคิวนั่นเองค่ะ Battle Ensign นะ Porcelain คือสวยมากๆเลย และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปนะคะว่ากิจกรรมนี้ต้องใช้ Wild Core ทั้งหมดไปเท่าไหร่ โดยที่เราจะคำนวณในส่วนของ Prestige Porcelain Lissandra และ Set Porcelain ทั้งหมด โดยเราจะมาคำนวณตัวของ Prestige Porcelain Lissandra ก่อนก็จะเป็นตามนี้เลย กุญแจ สิบ ดอกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ Wild Core จะสุ่มได้แค่ หนึ่ง กล่องนะคะ หนึ่ง กล่องเนี่ยอยู่ที่เกลือขั้นต่ำจะอยู่ที่ แปด Orange Gemstone ที่เราจะได้มานะ และถ้าคุณจะแค่ skin เนี่ยคุณต้องใช้ แปดร้อย Orange Gemstone ย้ำว่า แปดร้อย Orange Gemstone นี่เป็น week แรกในการซื้อ skin นี้เท่านั้น ถ้าหากว่าเลย เจ็ด วันเข้าไป หรือเลย week แรกไปเนี่ย มันจะกลายเป็น หนึ่งพัน Orange Gemstone นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ skin นี้ต้องรีบจัดในช่วง week แรก เราจะเอา แปดร้อย Orange Gemstone มาหาร แปด ซึ่งเป็นขั้นต่ำของ Orange Gemstone ที่จะได้ เราจะออกมาเป็น หนึ่งร้อย กล่องนะคะ ที่ต้องสุ่ม หนึ่งร้อย กล่องคูณ สิบ ดอก เท่ากับว่าต้องใช้ หนึ่งพัน ดอก หนึ่งพัน ดอกคูณ สิบห้า Wild Core บอกก่อนว่า สิบห้า Wild Core คือ หนึ่ง กุญแจนะคะ ไม่ใช่ สิบ กุญแจ จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน Wild Core ค่ะ ในส่วนของ skin อย่างเดียว แต่ถ้าเหมาทั้งหมดเราจะเอาป้าย เอากรอบ และตัวของ skin มาบวกรวมกันจะเป็น หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone เท่ากับว่าเราเอา หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone มาหาร แปด จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่อง เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่องมาคูณ สิบ ดอก เท่ากับต้องใช้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอกนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอกมาคูณ สิบห้า Wild Core หรือ หนึ่ง กุญแจเช่นเคย จะกลายเป็น หนึ่ หมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ Y Core ในการเหมาทั้งหมดเกี่ยวกับ Prestige Porcelain Lissandra ค่ะ และถ้าคุณอยากได้ป้าย Battle Ensign หรือว่าป้าย Q เนี่ย คุณต้องซื้อทั้ง Lissandra และตัวของสกินทั้งหมดที่มี แต่ทีนี้เราจะพูดในแง่ของการเหมาทุกอย่างเลยนะคะ ว่าจะเป็นกรอบท่าโพสรวมถึงเซตต่างๆที่อยู่ในเซตนั้น เราก็เลยเอามาทั้ง bundle ในการคำนวณค่ะ bundle ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า Y Core และ Y Core ที่ใช้กับ Porcelain Lissandra ระดับ Prestige จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ Y Core เราสองจำนวนนี้มาบวกกันนะคะจะได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า Y Core ค่ะในการค่าใช้จ่ายทั้งหมด คุณสามารถเติมแพ็คใหญ่ สาม แพ็คก็ได้ หรือว่าถ้าคนที่งบน้อยลงมาหน่อยก็เติม สอง แพ็คใหญ่ แล้วก็เติมแพ็คที่เป็น สี่พัน Y Core ไปอันนึง แล้วก็รวมถึงแพ็ค สองพัน Y Core ไปอันนึงนะคะ หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย Y Core แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ได้ทั้งหมดแล้วค่ะ ซึ่งขออวดนิดนึงว่าสกินนี้นะคะ เราได้มาในฐานะเป็นของขวัญวันเกิดจากแฟนเรานั่นเองค่ะ เราเกิดไปเมื่อตอนต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะ เขาก็เลยซื้อของขวัญเป็นสกินนี้ให้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ต้องขอบคุณแฟนและสปอนเซอร์ Index Game Center มาณที่นี้มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะขอจบการสุ่มสกิน Lissandra ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่น Real Skin ของ Prestige Lissandra และ Lissandra ปกติเพื่อเปรียบเทียบกันให้ดูทีหลังว่ามันเป็นยังไงสำหรับวันนี้ HeimerGinger เองก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง HeimerGinger ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้ HeimerGinger ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอย้ำว่าคลิปอื่นๆที่ list ไว้ยังไม่ได้ลืมนะคะ แค่มันต้องใช้เวลาการเตรียมตัวนานนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการอัดๆแล้วก็เอามาแปะๆเหมือนคลิปก่อนนะ มันต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ตัดแปะอะไรเยอะมากเลยจะใช้เวลา อดทนรอกันนิดนึงนะ